สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTA V นะครับ วันนี้ก็ยังคงอยู่กันในโหมดออฟไลน์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เปิดคลิปเข้ามานี่ก็จะสังเกตว่าบรรยากาศในเกมนี่จะแปลกๆตานิดนึงนะครับ คือสีสันมันจะดูแบบสดใสขึ้นนะครับ แล้วก็กราฟิกต่างๆ นี่มารู้สึกว่าจะแบบเรียบเนียนขึ้นนิดนึงนะฮะ เพราะว่าวันนี้นะครับ mod ที่ผมเอามาเล่นเนี่ยมันไม่ใช่ mod ของยานพาหนะหรือว่า mod ตัวละครนะครับ มันเป็น mod ของกราฟิก หรือว่าที่หลายๆคนเขาเรียกกันว่า mod ภาพสวยนั่นแหละฮะ mod ภาพสวยตัวที่ผมลงไปนี้นะครับมันมีชื่อเรียกว่า Visual V นะครับก็หลังจากลงไปเสร็จแล้วมันก็ทำให้บรรยากาศในเกมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ย ไปดูบรรยากาศในเมืองลอสซันโตสนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้เจ้า Visual V ตัวเนี้ยมันทำให้ภาพในเกมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่เดินทางกันไปธรรมดานะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้เจ้ารถกระบะที่ผมคัดออกมา 3 คันเนี่ยไปชมเมืองกัน รถกระบะแต่ละคันเนี่ยเดี๋ยวเราจะแต่งให้สีแบบว่าฟุ้งฟิ้งฉูดฉาดแสบตากันเลยทีเดียวนะฮะ คันแรกที่ผมจะขับนะครับ ก็จะเป็นเจ้าไททันคันนี้นะฮะ กระบะซิ่งของเราว้าสตาร์ทเครื่องบึ้มบึ้ม เดี๋ยวก่อนออกเดินทางเดี๋ยวขอแต่งรถสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราเอาไอ้เจ้าฝากระโปรงด้านหลังมันออกก่อน รีมูฟนะครับ แล้วก็เอาด้านหลังออกไปเลย โอเค ปึ๊บ เกือบลืมเดี๋ยวนะ คันนี้เราต้องไปแบบว่าสีฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นสีชมพูก่อนแล้วกัน จริงๆเล็งไว้นานแล้วแหละสีนี้แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ นี่เอาวันนี้ครับมา <laughs> กระบะชมพูฟุ้งฟิ้งนะครับ สังเกตว่าพอออกจากบ้านมานะครับ สีสันภายในเมืองนี่มันดูแบบ เหมือนเปลี่ยนไปอีกเกมหนึ่งเลยนะฮะ คือมันสดขึ้นแล้วก็เนียนขึ้นด้วยนะนี่ เป็นไงครับว้าเจ๋งไปเลย อ๋อ อันนี้พวกพาหนะในเมืองทั้งหลายจะไม่มีนะครับ เพราะว่าผมปิดการจราจรไปหมดแล้ว เราจะได้ชมเมืองกันแบบว่าชิวๆไม่ต้องกลัวชนนะครับ ถนนงี้เนียนมาก แล้วก็ตึกต่างๆนี่ ผมว่ามันสวยกว่าของเดิมนะครับ ตึกมันดูเรียบกว่านะครับ อ๋อ เป็นไง พอไหวไหม วู้ฮู้ <laughs> เหมือนขับรถในเมืองร้างนะครับ ไม่มีใครเลย เดี๋ยวเราไปดูที่แรกบริเวณชายหาดกันดีกว่านะครับ ผมคิดว่าแถวนั้นนี่วิวน่าจะต้องสวยแน่ๆเลย กางแผนที่ก่อน เราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวชายหาดตรงนี้ อ่ะ ตรงไปพอดีครับผม ว้า สวยงาม ลองดู First Person ครับนี่ อารมณ์เหมือนไม่ใช่ GTA นะเหมือนเป็น GTA ภาคใหม่ <laughs> มันเปลี่ยนไปเลยฮะภาพอ๋อเลี้ยวตรงนี้ ต้นไม้นี่ก็เขียวปัดเลยนะครับ เลี้ยวด้านนี้ครับผม ตีมีดิฟเล็กน้อย <laughs> หลบหน่อยครับผมหลบหน่อย
Get out the fucking way.
ไม่มีใครหลบเราเลยฮะเดี๋ยวเรายกล้อขู่ก่อน บุ้ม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 แอ <laughs> โอ้โหเดี๋ยว ดาวขึ้นเลยนะแม่ ขับชนแค่นี้ เดี๋ยวปิดดาวก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคุณตำรวจจะมาเล่นเรา
Fucking beautiful.
โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมเปิด God Mode ให้เจ้าตัวรถมันหน่อย เวลาชนมันจะได้นี่ครับ มันจะได้ไม่มีรอยอะไรมาที่รถเรานะครับจะได้ดูรถกันแบบว่าสวยๆ เดี๋ยวนะฝากระโปรงหลังมันกลับมาอีกละเอาออกไปก่อน โอเค ไปกันต่อครับผม ว่าแถวนี้นี่ท้องฟ้าสดใสครับเมฆนี่แบบว่าเป็นก้อนๆเลยนะ คือถ้าเป็นตัวเกมเดิมๆเมฆมันไม่เยอะขนาดนี้นะครับ โอ้เดี๋ยวไปดูลุงกันหน่อย ลุงแกก็ยังอยู่ดีมีสุขนะครับ เป็นยังไงบ้างฮะลุงโอ้โหยืนนิ่งเลยนี่ลุงแกไม่ได้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเกมเลยใช่ไหมฮะ <laughs> ลุงกลัวรถด้วยฮะแม่นึกว่าจะยืนนิ่งเป็นหุ่น อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีมวยครับลุง มาลุงเข้ามาเลย มาเลยฮึบ เอาว่ะลุงต่อยดิ มีการแบบสะบัดแขนดีนะไม่ได้กินผมหรอกลุง ผมนี่ลูกศิษย์พี่บัวขาวฮะ เอาดิลุงต่อยมา ต่อยมาตาผมมั่งแล้ว ตาผมมั่ง <laughs> เรียบร้อยครับเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นเพ่ใจเย็น <laughs> บัดเดียวหลับโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยผมยอมแล้วนะไม่เอา3 รุม 1นี่นะ3 รุมเหรอนี่นะ นี่นะรู้จักไหมแม่ไม้มวยไทยนะฮะ <laughs> ต่อยกันตลอดนะครับ แม่สังเกตเมฆนะครับ เยอะมากครับ โอ้โห เดี๋ยวผมขอเช็คเวลาก่อนนะครับว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมง อันนี้คือที่เห็นอยู่เป็นเวลาตอนช่วง 11 โมงนะครับ 11 โมงบ่ายโมงก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน พวก สภาพอากาศในเกมนะฮะ อันนี้ที่ใช้อยู่จะเป็นแบบ clear นะครับ แล้วก็ลองแบบ Extra Sunny ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่า clear จะสวยกว่า แล้วก็อันนี้ Natural จะแบบโล่งๆนะฮะ Smog Foggy Overcast นะครับ Cloud โอ้โหอันนี้เมฆมาตึมเลยนะ เมฆเยอะมาก โอ้เยอะเกินไปนะครับอันนี้ clearing มีฝนตกด้วยแล้วก็อันนี้ rain นะครับฝนตก อันนี้ thunder ฝนตกฟ้าร้องSnow Blizzard Light Snow Xmas Halloween นะครับก็ประมาณนี้ผมชอบแบบ clear สุดแล้วนะ แล้วก็พวกเมฆอะไรพวกนี้เราก็สามารถปรับได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูทีละอัน นี่ คือเวลาปรับนี่มันต่างจากของเดิมเยอะเลยนะครับของเดิมนี่ปรับมันไม่เมฆไม่มาขนาดนี้นะฮะ นี่ cloudy โอ้โหเมฆก้อนเบิ่มเลย แม่สวยๆหลายอันอยู่เหมือนกันแต่ผมชอบอันนี้นะชอบ Nimbus นะครับอันนี้พับ เหมือนแป้งพับนะเป็นก้อนเล็กๆ Rain Showy Snowy Stormy อ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น no cloud แบบไม่มีเมฆนะฮะผมจะใช้เป็น Nimbus ไปก่อนละกัน เดี๋ยวต้องเอา no cloud ออกก่อนปึ๊บ แล้วก็ Nimbus นะครับโอเคประมาณนี้ไปซิ่งกันต่อครับผม บุ้ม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 อ๋อ แม่สวยงามบริเวณชายหาดก็ดูขาวขึ้นนะครับน้ำนี่ยังเปลี่ยนสีเลย รอใต้สะพานนิดนึง ไป โอ้โหตรงนี้นี่ขาวโพลน <laughs> ขาวมากฮะ ถนนนี้ก็แบบว่าเรียบเนียนมากนะฮะยาวไปเลย โอ้โหสุดยอด <laughs> นี่มีดิฟเล็กน้อย แม่ถนนแบบนี้นี่ซิ่งสบายครับไม่มีใครมาขวางเรา ยาวไปเพื่อน <laughs> กระบะดิฟเข้าโค้งนะครับซัดยาวไปเลยติดเทอร์โบไป อ๋อ ความแรงตอนนี้ก็เข้า200กว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสีกระบะนิดนึงนะครับสีชมพูเริ่มเบื่อละ เอาเป็นสีแปลกๆมั้งแล้วกัน เมื่อกี้เราเอาชมพูจืดไปนะครับอันนี้เป็นน้ำเงินเข้มโอ้โหเข้มแป่นเลยนะ นี่สีแดง โอ้โหแดงจัด แดงจนแสบตานะฮะอันนี้สีส้ม อ๋อ Golden Shower ครับ Yellow Lime Green โอ้เขียวปัดเลยนะ แสบดากมาก โอ้ซิ่งยาวครับ ท้องฟ้าสดใส โอ้โหอันนี้เขียวแบบ แสบดากมาก lime green อันนี้เข้าอุโมงค์ไปตอนนึงมืดๆนะครับ โอ้ กระโดดขึ้นกันหน่อย 3 2 1 go โอ้โหกระเด็นกระดอนแม่ รอบนี้เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศยามเช้าบนยอดเขานะครับกับเจ้า Isuzu D-Max Blue Power นะครับสังเกตว่าบรรยากาศยามเช้าเนี่ยโทนสีมันจะออกเหลืองกว่าเดิมนะครับคือเหลืองสว่างๆนะฮะแต่ว่ายังดูสดใสเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เป็นช่วงเวลาอยู่ที่ประมาณ 7 โมงเช้านะครับ มาเดี๋ยวเราขับลงเขากันเดี๋ยวเรียกสาวๆมานั่งเป็นเพื่อนด้วยดีกว่า น้องโมมินั่งได้3คนนะครับ1 2 3ขึ้นมาเลยจ้า แหมถือปืนสีชมพูฟุ้งฟิ้งมาเลยนะ ขึ้นมาขึ้นมา โอเคไปกัน บุ้ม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  <laughs> เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนลงเขากันครับ แม่เวลามองไปไกลๆนี่สวยงามอยู่นะครับเวลามองไป ตรงภูเขาที่มันโดนแดดกระทบนะครับเอ้ยเจ้ากระต่ายน้อยเกือบเหยียบซะแล้ว ไปกระแทกเล็กน้อยนะ โอ้ สวยงามครับผม พอเข้าโซนที่มันเป็นต้นไม้นะครับ อึ๊บ ชนซะเลย ยาวไปครับผม นี่ โอ้โหสวยแสบตากันเลยทีเดียว เดี๋ยวเปิดกระโปรงด้านหลังก่อนเมื่อกี้ไปชนแล้วเหมือนมันจะซ่อมเองนะฮะ เปิดกระโปรงหน้าด้วย <laughs> เราจะเปิดแค่ด้านหลังนะฮะ ไม่เป็นไร ไปกันเลย โอ้ สวยงามครับ นี่ อู้ตรงนี้แดดเริ่มจ้าครับผม ว้าว สังเกตตรงเมืองบริเวณไกลๆตรงนู้นนะครับ มันดูเนียนกว่าเดิมเยอะเลย ปกติ ถ้าเป็นตัวเกมเดิมๆมันจะไม่เนียนขนาดนี้นะครับ มันจะดูแบบจืดๆ แต่อันนี้พอมองไปไกลๆคือแบบ คือเห็นตึกแบบชัดนะฮะ เดี๋ยวผมลองซูมไปตรงนู้นนะ นู่นเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ ดูมันชัดขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เรียบเนียนนะฮะ ว้า นี่อันนี้คือถนนด้านล่างนะครับ เนียนมาก เป็นไงโมมิวิวสวยไหม <laughs> สุดยอดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มความเร้าใจนิดนึง เราจะลองปรับไปที่โหมดซอมบี้นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าซอมบี้อยู่ในโหมดนี้มันจะไอ้ดีขนาดไหน สวยงามขนาดไหน มา เรียบร้อย ขึ้นมาเลย โอ้โห นี่ไงมาแล้วซอมบี้ มาทันใจจริงๆ แม่ ซอมบี้ภาพสวยฮะ นี่นะ <laughs> ยิงกระเด็นเลยนะฮะ เหมือนยิงซอมบี้ในโหมดฟุ้งฟิ้ง นี่แน่ เฮ้ย เฮ้ย รถมาไงวะ อยู่ดีรถกู้ภัยก็โผล่มานะฮะ ลอง RPG มา นี่แน่ โอ้โห กระจุย ซอมบี้เดินเข้ามา เดินเป๋เข้ามาฮะ ยังไง นี่ <laughs> เอา RPG ยิงอัดเข้าตัวนะ ไม่ต้องยิงลงพื้น ไปโมมิขึ้นรถ ไม่รู้สึกซอมบี้จะเริ่มมากันเยอะครับ มีอาวุธ drop ด้วยแถวนี้ อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่า เหมือนจะต้องย้อนกลับไปทางเดิมนะครับ ต่อ ไปเพื่อน หลบหน่อย หลบหน่อย ท้องฟ้านี่ก็สีเข้มมาก ฟ้าแป๊ดมาเลยนะครับ จ้า โอเค มาถึงแล้วนะครับ อยู่ด้านหน้าเรานี่เอง โอเค มันอยู่ไหนเอ่ยนี่ฮะไอ้พวกทหาร มันอยู่ตรงนี้มันจุดพลุอยู่นะครับ ลงไปจัดการก่อน เขายิงอะไรกันน่ะ อ๋อมันบู๊กับซอมบี้อยู่ครับผม แบบนี้ต้องตุ๋ย ต้องตุ๋ย <laughs> ไม่นะ ไม่นะ หมดไหมยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ เหลือ2ตัวครับวิ่งเข้าไปเอาปืนฟาดเลยดีกว่านี่เลย <laughs> โหดโหด ไอตัวนี้ยืนทำอะไรฮะ ยืนทำอะไรฮะ ไม่นะแม่ได้อาวุธด้วยนะ
And now you're history.
โมมิเราไม่ได้ยิงเลยนะฮะ <laughs> ฝาไมเคิลเก็บหมดเลยแม่ รอบนี้มาดูเจ้ากระบะ Mighty X กับทางบริเวณทะเลทรายแล้วก็ทางขึ้นเขากันบ้างนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเจ้า Mighty X มันจะบักๆนิดนึงนะครับคือผมแต่งสีสดไปแต่สีมันไม่ขึ้นครับเหมือนสีมันจมๆไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับมอดภาพหรือเปล่านะฮะ มันจะหมองๆนิดนึงมาออกเดินทางกันเลยครับผมบุ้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 มแอน <laughs> เต็มหน้าซอมบี้เลยนะ ไปครับ บริเวณทะเลทรายก็สีไม่ค่อยต่างจากเดิมมากนะฮะแต่ว่าท้องฟ้านี่เปลี่ยนไปแบบว่าเห็นได้ชัดเลยนะ ยาวไปเพื่อน เดี๋ยวตรงนี้ครับ จ้า บุ้มเลี้ยวขวาตรงนี้เลย แม่แถวนี้นี่ก็เรียบเนียนนะฮะเนียนกริบ ยาวไปครับ มีซอมบี้โผล่มาเป็นระยะระยะนะฮะ ซิ่งยาวไปเลยติดเทอร์โบไปครับรู้สึกว่าจะอืดไม่ค่อยทันใจ เดี๋ยวนี้เลยเพื่อน จ้า แม่ผมเวลาขับรถนี่ขับเพลินเลยนะ เหมือนมันหลุดไปอีกโลกหนึ่งฮะ คือทุกอย่างมันแปลกตาไปหมดเลยอะ โอเค ตรงไปครับแล้วก็เลี้ยวขวาอีกนิดนึงจะถึงทางขึ้นเขากันแล้วนะฮะ ซ้ายตรงนี้เลย โอเค โอ้โห GPS มันนำเรามาตรงนี้แล้วมันก็ขาดไปเลยนะครับมันให้เราขึ้นทางไหนเอ่ย ไม่เป็นไรฮะล่อทางนี้แล้วกัน มีทางขาวๆอยู่ โอเค อึ๊บ ว้า สวยงามครับต้นไม้ใบหญ้า อึ๊บไต่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ แม่สดใสมากข้างบน <laughs> ดูมันแบบว่าโล่งตาไปเลยฮะ อึ๊บ โอเค นี่ฮะอันนี้คือวิวด้านบนนะครับก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับ สุดยอดเดี๋ยวผมวาร์ปขึ้นไปด้านบนเลยดีกว่านะขับขึ้นไปนี่นานแน่เลย ปึ๊บ โอเคมาอยู่ บนหลังคานะครับ เดี๋ยวเรากระโดดลงข้างล่างกัน นี่ ถอดกระโปรงหลังออกด้วย ว้าโอเค มาพร้อมครับผม 3 2 1 go วู้ <laughs> โอ้โห ล่วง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  <laughs> อุบแดะ หมุนเป็นลูกข่างเลย สำหรับรอบนี้นะครับเราเปลี่ยนบรรยากาศมาใช้รถมัดแตงกันบ้างนะฮะมัดแตงผมลองเอามาเทสในค่ายทหารก่อนเลยนะฮะ รู้สึกว่าพื้นนี่จะเรียบเนียนกว่าเดิมนะครับแล้วก็เป็นตารางตารางด้วยนะฮะ แม่เสียงลั่นเลยมัดแตงเขียวอือของเราวันนี้ แม่เหมือนมาอยู่อีกโลกหนึ่งครับผมเดี๋ยววนรอบค่ายกันสักรอบหนึ่งครับ แม่แปลกตามาก ยาวไว้เพื่อน หลบหน่อยซอมบี้ วันนี้พี่ไม่อยากมีเรื่อง ว้า สวยงามมากครับผม โอเคประมาณนี้นะฮะในค่ายแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณถนนใหญ่ไฮเวย์นะครับแถวนี้แล้วกันนะฮะแถวแถวอู่บน ปึ๊บ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะยิงตรงเข้าเมืองกันเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศตอนกลางคืนในเมืองกัน โอ้โหแถวนี้
I'm sorry about
เห็นภูเขาที่แบบว่ามาเป็นก้อนเลยนะฮะยาวไปเพื่อน มัดแตงแล้วแบบว่า เสียงลั่นมากครับ แม่เสียงท่ออย่างเฟี้ยว ยาวไปครับผม วู้ฮู้ เปิดไฟอุ้ย <laughs> sorry ลืมมองทางนะฮะ ไปล่อซอมบี้ซะแล้ว เปิดไฟหน้าด้วยไฟหายไปดวงนึงนะครับ ขับมันดีจริงๆยาวไปครับผม อันนี้บริเวณกังหันซ้ายมือนะครับสวยงามสดใสเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นตรง เรือนจำครับผม ซิงยาวครับงานนี้ บุ้ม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  เบื่อสีเขียวแล้วนะเบื่อสีเขียวเดี๋ยวเราเปลี่ยนสีกัน กลางทางฮะ หาสีแปลกๆใช้ก่อน โอ้โหสวยๆหลายสีครับผมอันนี้สีเงินนะฮะ แว้เจ๋งๆ นี่ดีกว่า dark blue โอ้เข้มถูกใจ ทำความสะอาดรถไปทีนึงครับ โอเคอันนี้เริ่มเข้าเขตตัวเมืองนะครับ โอ้ เรียบเนียนมากครับผม โอ้โห มาถึงกันแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวรอบนี้นะครับ ผมจะลองปรับเวลาเป็นตอนกลางคืนนะฮะ แล้วก็บวกกับเวลาตอนฝนตกดูนะครับ ว่ามันจะต่างจากของเดิมขนาดไหนนะครับ weather เอาเป็นไอ้นี่ก่อนเลย Thunder นะครับ แล้วก็ time เป็นสักเที่ยงคืน โอเค โอ้โห มืดตึ๊บมาก สวยงามครับ เดี๋ยวเราต้องไปตรงที่มันมีแสงหน่อย โอ้ เจ๋งครับผม เปิดไฟหน้าด้วย ไฟหน้าไม่ติดดวงหนึ่งนะ ซ่อมไฟก่อน โอเค ไปฮะ แว้นกันตอนคืน ไม่รู้สึกฝนเวลามันตกกระทบไปที่ถนนนี่มันแบบระยิบระยับเลยนะฮะ เฮ้ยเจ้าซอมบี้ ไอ้พวกนี้ก็เดินไม่ไปไหนเลยฮะ เอาไปกินหนึ่งลูก ไม่นะกระจุย เอาไปอีก <laughs> ไม่ไฟ แม่ตอนกลางคืนนี่ก็จัดว่าสวยงามอยู่นะครับ เสียงฝนมันจะลั่นไปนิดนึง เดี๋ยวผมลองหรี่เสียงลงหน่อย โอเค ตรงนี้มีสตันครับผม ไปกันเลย วู้ฮู้ โอ้โห หน้าทิ่มด้วย เชิดขึ้น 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 อึ๊บ โอเค สวยงามฮะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นช่วงฝนตกตอนกลางคืน แล้วถ้าเราเอาฝนออกเป็นตอนกลางวันล่ะครับ มาดูกัน เอาฝนหยุดด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ปรับเวลาเป็นตอนกลางวัน ก็จะประมาณนี้นะครับ พื้นก็จะมีน้ำเกาะอยู่นะฮะ โอ้ เจ๋งไปเลย นี่ สวยงามฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็ทดสอบกันประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ จริงๆผมขับเล่นได้อีกไกลเลยนะ เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างที่มันแปลกตาไปเลยนะครับ เวลาขับเที่ยวมันก็แบบรู้สึกว่ามันแปลกใหม่อะฮะ เหมือนหลุดไปอยู่อีกเกมหนึ่งนะครับ ขับเพลินกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค สุดท้ายนี้นะครับ ผมมีอะไรให้ร่วมสนุกนิดนึงนะครับ ผมอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยช่วยโหวตนะครับว่าเจ้า mod ภาพตัวเนี้ยมันสวยกว่านะฮะ หรือว่าของเดิมสวยกว่านะครับ เราก็สามารถโหวตได้ที่มุมด้านขวาบนจอนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวเลือกเอาไว้ให้นะฮะ โหวตว่าของใหม่กับของเดิมเนี่ยอันไหนสวยกว่ากันนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน ลองดูหลายๆช่วงนะครับ ชอบแบบไหนก็โหวตแบบนั้นนะครับ โอเค สุดท้ายนี้ก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันไว้นะครับ เพราะว่าช่องนี้มีคลิปใหม่ๆให้ดูทุกวันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ และเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ ไปกันเลยฮะ ส่งท้ายซิ่งขึ้นเขากันหน่อย บุ้ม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  <laughs> ยังสูงแม่ ลงสวยไหม อุบเดะ <laughs> ติดบนเขาเลยแม่